And you sell frogs also here.
Yes, we do. Yeah, frog's legs.
And you make it good.
Delicious.
คุณหมอก็เลยว่าคุณหมออยากจะกินขากบ
กินได้ไงอ่ะ
ก็กินดู
ไม่กินกับ
มึงกิน
อุ้ยใหญ่มากทุกคนดูความใหญ่ของมันโอ้โหเท่าหน้านี่หน้าเรา
มึงกิน โอ้โย่ทุกคนนะครับ วันนี้ขอพาทุกคนกลับมาที่ Koh Samui วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านชื่อว่า The name of the restaurant is
Dr. Frogs Bar and Grill.
Dr. Frog Bar and Grill. So why did you keep this name, Frog Bar and Grill?
Because we had another restaurant in Koh Phangan years ago which had the same name and it was very popular and people remembered it.
Okay. And you sell frogs also here.
Yes, we do. Yeah, frog's legs.
And you make it good.
Delicious.
Delicious. เขาบอกว่าถ้ามา Koh Samui แล้วอยากจะกินกบที่อร่อยที่สุด If we have to eat the best frog in Koh Samui, it has to be at Dr. Frog. And if you look at behind, they have a beautiful bar. How till what time is your bar open?
Until 12 o'clock at night.
เปิดถึงเที่ยงคืนนะครับระเบิดเถิดเทิง So midnight is good and then we can sit for a little while. So today วันนี้นะครับ คุณหมอจะพาไปชิมอาหารที่เขาบอกว่าเป็นอาหาร international food and it's gonna be one of the best meal in Koh Samui.
Thank you very much for coming,
So what's your name?
Johnny.
Johnny. So Johnny, I'm gonna be full of
I'm excited, I'm excited.
energy. Now I'm gonna show you the place. Come, let's go. Let's come, come. So this is the lobby area where you wait for the table. You will see that it has a beautiful setting. And what I like about this place is, ผมชอบก็คือว่า the curtains are colorful. They have green, they have red, and you come and see the view here. You see the beautiful ocean of Koh Samui. This water, it has never been as clean as today. They said today the water is the most cleanest ในรอบประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ and it's airy and the place is so classy. It's what I like about the place is it's not too big. It's not, you don't need very big place, then they cannot take care. So I like small, cozy. Now I'm feeling so hungry. I want to eat the frog leg. Last time, remember in the clip to Thai, I made everybody had Indian style tandoori crab leg. But today we will have see how they do it at Dr. Frog. Come on, let's go. Hungry, hungry, หิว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  Yo! ก็นะครับ สุดท้ายนะครับ อาหารก็มา อาหารที่นี่เขาพิถีพิถันมาก แล้วก็เขาถ้ามันไม่เป๊ะเนี่ยเขาไม่ปล่อยออกมา อันนี้สิ่งที่ผมจะกินก็คือเนื้อปูทอดนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า crab cake นะฮะ จิ้มกับน้ำจิ้มหวานของเรานะฮะ มันมีความสดของปู เนื้อจะกรอบๆนิดนึงจากแป้งโกกิที่เขาใช้ชุบนะฮะ สำหรับผมบอกได้เลยว่า ถ้าเป็น crab cake ที่อร่อยเนี่ย จะอยู่ที่โปรตุเกส หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะหมอยกให้ร้านนี้นะครับ ว่าเป็น crab cake ที่อร่อยมาก ขออนุญาตอีกคำนะครับ คุณหมอสุนิลกินเยอะไม่ได้ว่าต้องชิมหลายจาน ลำแต๊ะ ของแท้ครับ คนสมุยเนี่ยเขาพิถีพิถันเรื่องอาหารมากเลย โอเคนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ การจะชิม crab cake เนี่ยนะฮะ ไม่มีที่ไหนในโลกเขาเสิร์ฟพร้อมกับ สลัดมะม่วง มาชิมกันดูนะครับ ว่าสลัดมะม่วงจะเป็นยังไง ไม่เคยกินมาก่อน เดี๋ยวลองดูจานต่อไปว่าอะไรจะมานะครับโย่ ก็ นี่นะครับ รายการนี้เราเรียกว่าสตอผัดกุ้ง คุณหมอสุนิลมาสมุยทุกเที่ยว ต้องกินทุกวัน เพราะที่กรุงเทพของเราเนี่ยนะทำยังไงมันก็ไม่ได้รสเหมือนของชาวสมุย เกิดมาอีก100 ชาตินะ ก็ขอให้มาเกิดที่ Koh Samui เกาะสวรรค์ อาหารอร่อยที่สุด รักที่สุดเลย เดี๋ยวคราวนี้นะครับทุกคนถึงช็อตเด็ดของร้านอาหารนี้ เขาเรียกว่าผัดเผ็ดกบนะครับ ปกติผัดเผ็ดกบเนี่ยนะ เราจะหาได้ที่จังหวัดเชียงราย เชียงรายจะขึ้นชื่อเรื่องผัดเผ็ดกบ แต่คราวนี้หมอมาบอกเลยว่า หมอมาสมุยเสร็จปุ๊บ หมอก็มาเจอผัดเผ็ดกบ เห็นแล้วผมก็มือสั่นมาดามก็ถามว่าจะกินกบทำไมเราจะกินสัตว์เล็กจะไปกินอย่าไปกินอย่าไปกินกบอย่าไปผมก็บอก โอ้ย ก็ร้านเขาชื่อ Dr. Frog ร้าน Dr. Frog เนี่ยนะ อยู่หาดอยู่เฉวงน้อยนะ ติดกับทะเลเลยนะ แล้วก็บรรยากาศเขาสวยสวย พนักงานเขาก็น่ารัก คุณหมอก็เลยว่าคุณหมออยากจะกินขากบ
<laughs> อร่อยไหมโอ้ยฟิน
อร่อยที่สุดในโลก ผมว่าอันนี้เป็นอาหารทิพย์อาหารที่พระเจ้าส่งมา หลังจากนี้นะ ผมจะ ตามล่าหากินกบให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ใช่น้องกบนะ กบจริง ๆ เลยโย โย โกโก้
โอ้โหพี่หมอ
นี่ตอนนี้หมอมีโกโก้มาช่วยหมอแล้วนะครับ ช่วยทานโกโก้บอกเลยสิว่าในจานนี้มีอะไรบ้าง
อันดับแรกเลยสวยมากนะทุกคน อันนี้คือเมนูอะไรนะที่พี่หมอสั่งไป
เป็น seafood platter
เป็นจานของซีฟู้ดรวมซีฟู้ดเยอะแยะเลยนะทุกคนดูดิ
อันนี้เนี่ย
อุ้ยใหญ่มากทุกคนดูความใหญ่ของมันโอ้โหเท่าหน้านี่หน้าเรา
คุณกิ น lobster ให้ดูหน่อยสิ
ฮะ
กิน lobster ให้ดูหน่อยสิ
อะไรอันเล็กๆไม่ได้เหรอพี่หมอ
อันเล็กๆก็ได้เอาลองชิมดูหน่อยนะ
โอเคโอ้โหเนื้อแบบดีมากเลยนะฮะ นี่ดูพี่หมอดู
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห ดูเนื้อฮะ
โอ้
นี่โอ้ย นี่เนื้อดีมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวนะฮะ โอเค ดูเนื้อฮะ นี่
คนละครึ่งไหม
เออ
คนละครึ่งไหม
ใช่
อ่ะป้อนกูหน่อย
อันนี้ผมป้อนพี่หมอก่อน
อ่ะ
โอเคหมดเลยนะ
ไม่หมดนิดเดียวชิมนี่เดี๋ยว
ไม่หมดนะ โอเค โอเค พร้อมมา <laughs> โอเค
นี่นะครับมาดูกันนะครับ
ใหญ่มาก ใหญ่ไหมพี่หมอ
นุ่มครับแล้วก็กรอบนิดหนึ่ง
เด้งใช่ไหม
คือ ช่วงนี้เนี่ย lobster ที่มาเนี่ยเป็นภูเก็ต lobster ทั้งหมด
ครับ
ถูกต้องไหม
หอมมากเลยฮะกลิ่นดีมาก
โอ้ผ่านครับจานนี้ก็ผ่านโย่ โย่ ก็สุดท้ายนะครับ มาปิดท้ายรายการผมว่าผมกินไม่ไหวแล้วมันอิ่มมากแล้วมันอร่อยมาก ผมก็เลย อยากจะกินกบอีกรอบนึง ก็ เป็นกบทอดกระเทียมพริกไทยเขาบอกว่าเขาก็ไม่เคยทำนะไม่เคยมีใครสั่งเขาเลยผมบอกว่าไม่เป็นไรสำหรับหมอสุนิลทำได้
กินได้ไงอ่ะ กินกบได้ไงอ่ะพี่หมอ
แล้วก็ ลองดู
ไม่กินกบไม่กิน
มันกินได้อยู่แล้ว
อร่อย และชิคเก้น เหมือนเนื้อไก่เลย
เหมือนไก่ ผมว่าอย่าไปบอกว่ากบเหมือนไก่
ไก่เหมือนกบ
มันก็เป็นอะไรที่พูดยากนะ แต่แบบ
เหมือนนก
มันเหมือนนก
เหมือนนก
กบเหมือนกินนก ใช่ แล้วก็ ใครก็ช่างนะครับที่อยากจะกินกบที่อร่อยอร่อยอร่อย คุณรู้แล้วใช่ไหมครับต้องมาที่ไหน Dr. Frog Koh Samui หาดเฉวงน้อย นะครับที่เหลือก็ search เอาเองแล้วกันนะหมอสุนิลคงไม่ต้องบอกรายละเอียดมากกว่านี้ มีคนถามว่ากูมีเงินไหม เมื่อก่อนจนแทบไม่มีเงินใช้ คนดูถูกไปไหนเขาก็ไล่